สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่มาแนะนำนะ ไข่เจียวมะระ กินกับน้ำพริกมะนาว แล้วก็ปลาทูทอด ก่อนอื่นเราก็ไปทอดปลาทูนึ่งก่อนเลยนะ เอาสักสองตัว เดี๋ยวพี่การทอดเสร็จแล้วพี่การจะใส่จานพักไว้ก่อน แล้วเราก็มาทำมะระ กันนะคะ อ่า ผ่าเอามะระเอาเม็ดออกแล้วก็ซอยบางๆนะคะ เพื่อนๆขา นะ เดี๋ยวซอยเสร็จแล้วพี่การจะไปขยำกับเกลือป่นค่ะ เอาเกลือป่นใส่นะ สักซ้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ขยำให้แหลกๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำสักสองสามน้ำ แล้วก็บีบเอาน้ำออกนะ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็มาเตาะไข่สักห้าหกฟอง นะคะ ส่วนไข่เนี่ยจะใส่เครื่องปรุงก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่วันนี้พี่การไม่ได้ใส่นะคะ เจียวกับมะระเฉยๆนะคะ น้ำมะระพี่การทำเรียบร้อยแล้วก็ใส่นะคะ เดี๋ยวพี่การจะเอาไปเจียว ล้างกับเกลือไม่ขมแล้วค่ะ รสชาติอร่อย ใส่น้ำมันในกระทะให้เดือดนะคะ ให้ร้อน เสร็จแล้วเราก็ทำการเจียวไข่กับมะระได้เลยค่ะ นะคะ ทานกับน้ำพริกอร่อยมากเลยค่ะวันนี้ นี่ค่ะ ค่อยๆเจียวนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ ค่อยๆกลับนะคะ เดี๋ยวพี่การทอดเสร็จแล้วพี่การจะพักไว้แล้วก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆกับเอ่อชะอมชุบไข่ทอดนะคะ พี่การจะพักเอาไว้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเตรียมเครื่องทำน้ำพริกมะนาวกัน เอ่อเครื่องทำพริกมะนาวก็จะมีพริกขี้หนูสด กระเทียม น้ำปลากะปิ น้ำมะนาว น้ำตาลทราย ค่ะ เอากระเทียมใส่แล้วก็พริกใส่แล้วก็โขลกให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กะปิลงไป เดี๋ยวเราก็จะตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็มะนาว น้ำมะนาว สุดท้ายก็คือน้ำปลานิดหน่อย เคล็ดลับของพี่การที่พี่การใส่น้ำตาลทรายเพราะว่าเขาจะหวานแหลม แล้วดรอปด้วย น้ำมะนาว แต่ถ้าจะให้หอมอีกทีนึงพี่การมีเคล็ดลับค่ะ ก็คือต้องใส่น้ำปลาไปนิดนึง รับรองเลยค่ะเพื่อนๆไปทำแล้วติดใจค่ะ รสชาติจะอร่อยมากนะคะ พี่การจะใส่น้ำปลาไปสักช้อนหนึ่งเขาจะหอมค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็ค่อยตักใส่ถ้วย แล้วก็ วางพริกขี้หนูสดสักสองสามเม็ดให้สวยงาม แล้วก็จัดจานได้เลยค่ะ อันนี้พี่การหั่นมะระไข่เจียวมะระเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาจัดเรียงใส่จาน น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ พี่การมีสูตรไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ใต้คลิป ไปทำตามได้เลยค่ะนะคะ น่าทานไหมคะ รสชาติ มะระเขาไม่ขมค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ ลองไปทำตามดูนะคะ เนี่ยค่ะ น่าทานไหมคะ ไข่เจียวมะระของพี่การ อร่อยมากค่ะ